อีกกรณีหนึ่งที่ C1 Book นะฮะปรากฏว่าได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า มีทางแม่ลูกอีกคู่หนึ่ง
ครับ
นะฮะเขาไปซื้อหนังสือกันแล้วไปเจอกับพนักงานท่านหนึ่งแล้วพนักงานท่านหนึ่งเนี่ยอาจจะพูดจาอะไรเนี่ยเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจผมบอกว่าเขาก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน แต่อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็โวยวายขึ้นมาเขาบอกว่าคุณทำกิริยามารยาทแบบนี้ได้ยังไงคุณเป็นพนักงานเนี่ย
ครับ
ส่วนดิฉันเนี่ยถือว่าเหมือนเป็นผู้สูงส่งสูงศักดิ์อะไรประมาณเนี้ยมีคุณทำอย่างนี้ไม่มีสกุลเลยพอหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าโกรธมากเอามือเนี่ยคว้าโต๊ะหมดเลยหนังสือร่วงหมดเลยคนมองกันเต็มเลย
อืม อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ยนี่เหมือนในละครเลยเนี่ย
<laughs> เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ขว้างเข้าของแล้วลูกเป็นไงลูกยืนเชียร์ไหม
ลูกก็ยืน อยู่เฉยๆแต่ว่าแม่เนี่ยโอ้โหระบายเต็มที่เลยนะฮะแต่ว่ากิริยาเนี่ยต้องบอกว่า
อ๋อ
<laughs> คือไม่รู้นะเราก็ไม่รู้จริงๆว่าพนักงานเนี่ยเขาไปพูดอะไรบ้างนะฮะพนักงานหลังจากนั้นเนี่ยเขาเอาหนังสือเองนะครับหรือว่าพวกตัวอะไรที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยขว้างปาพนักงานคนนั้นใหญ่เลย
ไอ้อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใส่เข้าไปที่หน้าเลย
โอ้โห
คนมุงดูกันเต็มเลยแต่ผมไม่บอกสถานที่แล้วกันว่าที่ไหน
ครับตอนแรกมาก็สูงสักตอนหลังจะออกไปต่ำสักเลย ทำตัว
<laughs> แล้วเป็นไงล่ะสุดท้ายก็ลงอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ระวังกันหน่อย
ครับ ก็เสียหายกันไป ครับก็ถือว่าเป็นกรณีที่ต้องบอกฮะว่าโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้ถือว่ามีบทบาทมากในการแฉ
ครับ ใช่
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคุณโอมกับคุณนันเป็นคู่กรณีหนึ่งแล้วก่อนหน้านั้นก็เคยมีเหมือนกันที่เคยเล่ากันไปหลายรอบมากก็คือรถสปอร์ตสีดำหรูก็แฉกันมาอีกแล้วตำรวจ ไปจอดรถผิดที่ผิดทางก็ถูกจับอีกถูกแฉอีกต้องบอกว่าแฉกันเยอะฮะเดี๋ยวนี้
ใช่ ฮะคราวนี้มาไม่ใช่เรื่องแฉแต่อยู่ที่แมคโดนัลล์เหมือนเดิม
ครับ เป็นยังไง
คุณ Napat ปกตินะฮะเวลาเราไปซื้อกาแฟแน่นอนตัวของกาแฟเนี่ยอย่างสตาร์บัคแพงหน่อยราคาตั้งแต่ประมาณ100บาทไปจนถึง150บาทถามว่าทำไมราคาเนี่ยถึงแพงขนาดนั้นเพราะเขามีการคิดรวมไปแล้วสำหรับค่าที่นั่ง
อ๋อ
คนไปเนี่ยจะนั่งนานเนี่ยนั่งทีเป็นชั่วโมงเลยแต่ว่าแมคโดนัลล์ราคาของเบอร์เกอร์ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แล้วเขาเปิด24ชั่วโมงคือวาง position ตัวเองเนี่ยไว้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแต่ทีนี้ในราคาที่ถูกกว่านะครับแมคโดนัลล์เนี่ยซื้อเบอร์เกอร์แค่ประมาณสัก
ครับ
30-40 บาทก็นั่งได้แล้วแต่ถ้าเป็นสตาร์บัคนะครับราคาเนี่ย100กว่าบาทคือสตาร์บัคเขาก็มีการอำนวยความสะดวกเต็มที่เลยแต่แมคโดนัลล์เนี่ยเขาตีตลาดเพื่อจะตีคู่กับตัวสตาร์บัคให้ได้แต่ด้วยราคาที่ต่ำกว่านะครับทำให้คนเนี่ยสนใจเข้ามานั่งเยอะและที่สำคัญนั่งเกิน 2-3 ชั่วโมงปัญหาก็คือเกิดขึ้นเพราะว่าคนเนี่ยไปนั่งเต็มร้านไปหมด
ก
ทีนี้เนี่ยมัน็ไม่มีการหมุนเวียนไงคนที่จะเข้ามาซื้อของก็ไม่สามารถนั่งได้ทีนี้ข่าวล่าสุดอันนี้ล่าสุดนะครับจากในอินเทอร์เน็ตนะฮะยังไม่
ครับ
confirm ว่าตอนนี้เนี่ยออกมาเป็นกฎหรือยังเขาบอกว่ามีกฎห้ามนั่งแช่ไว้นานแล้วแหละคุณ Napat
นั่งนานไปหน่อยลูกค้าบอกแหมนั่งนานไปหน่อย
มี6ข้อด้วยกันอะไรบ้างคุณ
ครับ
Napat
ข้อ1 ห้ามใช้สอนหนังสือรวมกลุ่มทำงานหรือว่าสัมภาษณ์งานมีการสัมภาษณ์โอ้ยนี่มันเห็นเป็นประจำนะฮะในแมคโดนัลล์หรือว่าสตาร์บัคคือเข้าไปต้องเห็นแน่นอนแต่ละคนนี่ก็มีโน้ตบุ๊กมีชีสต่างๆมาวางสอนหนังสือบางคนก็มีการอธิบายสอนหนังสือบ้างที่ไหนไม่มีที่บ้านไม่ต้องมาแมคโดนัลล์มีแอร์เย็นๆ
โอ้ยอันนี้ ประจำ แอร์เย็นๆศูนย์กลาง
ซื้อน้ำแก้วหนึ่งพอนั่งมา 4-5 ชั่วโมงคุ้มเลย
คือมาทั้งหมด 6-7 คน
ครับ
มีน้ำ2แก้ว
โอ้ คุ้มมากอ่ะ
โอเค
ครับข้อที่ 2
แล้วบางทีดึงโต๊ะมาด้วยคุณภัทรดึงโต๊ะมารวมกันทีนี้เนี่ยกฎข้อห้ามข้อ1ก็คือห้ามสัมภาษณ์นะครับหรือว่าทำงานกลุ่มนานเกิน1ชั่วโมงและห้ามดึงโต๊ะมารวมกัน
มีใช่ไหมต่อโต๊ะ อ๋อมีด้วยนะฮะเพราะว่าธรรมดาเข้าไปเนี่ยพนักงานเขาจะไม่เอาโต๊ะมาดึงรวมกันให้ทีนี้เราไงเหมือนร้านอาหารไทยเข้าไปต่อโต๊ะต่อโต๊ะ
ครับ ต่อโต๊ะ
ต่อ 3-4 โต๊ะยาวเสร็จแล้วก็นั่งกัน 7-8 คน
ต่อเอง
ตั้งกลุ่มกันเลย
เป็นไงแล้วข้อ2ล่ะ
ข้อ2เขาบอกว่าห้ามวางของจองธรรมดาเข้าไปเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวคนเยอะเอาของไปวางเอาชีสไปวางกระเป๋าไปวางบอกว่าห้ามจองแต่วางเห็นนะยึดเลย
ครับ
แมคโดนัลล์บอกว่าขอยึดเลยแล้วกันยืมหน่อยขอยืมหน่อยแง่ บอกว่าที่สำคัญหลายคนบอกว่าแหมไปทำงานมันก็ต้องมีโน้ตบุ๊กไปวางหน่อย สบายเสียบปลั๊กทั้งวันโอ้โหชาร์จไฟเต็ม
แต่ 24ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยบางทีชาร์จมาจากบ้านเต็มอยู่ได้สักประมาณ2ชั่วโมงมันขาดไง
ขาดใช่ไหมฮะ
แมคโดนัลล์มีบริการให้
ล่าสุดออกมาบอกว่าห้ามเท่าไหร่ฮะ
เขาบอกแล้วนะฮะว่าห้ามใช้งานเกิน30นาทีให้คนอื่นได้ใช้บ้าง
โอ้โห ยังไม่ทันเต็ม 100% เลย
นะฮะแล้วที่สำคัญอันนี้ขำหน่อยข้อ4ห้ามนำอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆมาต่อเองเช่นปรินเตอร์มันมีจริงด้วยเหรอยกปรินเตอร์มาจากบ้านทำงานกลุ่มไง
ครับ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยล่ะดีไม่ยกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาใช้ที่แมคโดนัลล์เลยหมดเรื่อง
นะฮะอันนี้เป็นข้อห้ามแล้วข้อ5นะครับเขาบอกว่ากรุณาสั่งอาหารอย่างน้อยเท่ากับจำนวนคนนั่งนี่ที่บอกไว้เมื่อกี้มาและอีก 1ข้อ
ครับ อ๋อ ครับ
มา7คนสั่ง7อย่างและที่สำคัญห้ามนำอาหารจากร้านอื่นเข้ามากิน
อ๋อไปนั่งแมคโดนัลล์ก็เอา
ไม่ได้
KFC เข้ามากิน <laughs> ดีไหมอย่างนี้
KFC มาใส่ นะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรอย่างนี้นะ
ข้าวเหนียว ก็ได้ซื้อด้านนอก
ซื้อเฟรนช์ฟรายมากล่องนึงแล้วก็แจกคนละชิ้น
ไม่ได้แล้วนะ
นั่ง 8คนได้คนละอันดีไหมฮะได้ไหม
ได้กินกันอิ่มไหมล่ะพนักงานคงคอมเมนต์หน้าดูเลยอะ
อ้าวก็เป็น <laughs> พนักงานบอกโอ้โหบอกให้สั่งเท่าจำนวนคนมาเอาเฟรนช์ฟรายมาแจกคนละชิ้นเท่าจำนวนคนเลย
คนละชิ้นดีเลยนะ
ครับ
ข้อสุดท้ายยังไงคุณ Napat
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงด้วยนี่ สำหรับบางคนที่อาจจะนำตัวแปลกๆเข้ามาจระเข้อย่างนี้ได้ไหม
โอ้โหจะเอามาอย่างนั้นเลยเหรอฮะเอามาผมก็วิ่งก่อนคนแรกเลย
<laughs> งูอะไรเงี้ย พาดคอมาสั่งอาหาร
อันนั้นก็แปลกจริงแหละ
ครับ
อันนี้ถ้าเป็นกฎข้อนี้นะผมว่ามีอยู่ทั่ว ใครใครก็ไม่เอามาใช่ไหมฮะ
<laughs> นี่นะ
การวาง position ของเขานะครับอย่างที่บอกไปถ้าย้อนกลับไปดูการสตาร์บัคที่เมืองนอกเขาไม่ได้หรูหราอย่างนี้นะ
เป็นยังไง
คือระดับของที่ทางแมคโดนัลล์กับสตาร์บัคนะครับเมืองนอกเท่ากัน
ครับ
คือเขาเน้นถ้าคอนเซปต์ของเขานะครับสตาร์บัคใช้
อ๋อ
experience
ครับ
ประสบการณ์ดีๆที่ท่านอยู่ในร้านท่านจะได้ความรู้สึกสบายสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับมีแอร์เย็นๆนะฮะมีน้ำให้ดื่มท่านสามารถที่จะ ได้รับบริการอย่างเต็มที่อย่างที่สตาร์บัคในเมืองไทยตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนโฉมแล้วนะคุณภัทร
ครับ
เวลาโต๊ะนั่งนะครับคือเขาเข้าใจคนที่มาใช้บริการบางคนเนี่ยมาแค่คนเดียวต้องการใช้อินเทอร์เน็ตก็บริการเต็มที่สร้างเป็นโต๊ะยาวๆแล้วก็เป็น ปลั๊กที่สำหรับไว้เสียบเนี่ยเต้าเรียงหมดเลย
อ๋อก็คือมีเสียบไหลเต้าได้
แล้ว ที่สำคัญเวลาของวางบางทีต้องไปวางตรงโต๊ะอื่นทีนี้มันเปลืองที่นั่งไง
ครับ
มีเป็นตะขอเกี่ยวให้
อ๋อไฮโซ
นี่วางนะฮะประหยัดพื้นที่เป็นการบริหารจัดการแต่แก้วละ150นะครับคุณผู้ชม
ครับ ก็ซื้อแก้วหนึ่งนั่งทั้งวัน
เวลาเราซื้อถ้าเป็นเมืองไทยนะฮะซื้อมาแก้วหนึ่งเนี่ยก็เดินโชว์กันใหญ่เลย
เนี่ยสตาร์บัค
ฉันกินสตาร์บัคนี่หรูถ้าเป็นที่เมืองนอกฝรั่งมาเห็นงง
ครับ
แบบอะไรเนี่ยสตาร์บัคที่นู่นธรรมดามากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมธรรมดา คือมันแพงเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยเขาปรับราคาของสตาร์บัคเท่ากันใช่ไหมฮะพอมาขายในไทยพอเปลี่ยนเป็นเงินไทยมันก็แพงสิ
ใช่ ใช่ หัวใสศรีธนญชัย
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คือราคาเนี่ยเขาไม่ได้ลดลงถ้าเป็นประเทศอื่นเขาค่อยๆลดลงตามลำดับตามประเทศของตัวเองเรื่องของค่าครองชีพนะครับแต่ที่เมืองไทยไม่คือราคาเท่ากับเมืองนอกเป๊ะเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตีตลาดเป็นตลาดแบบ segment บนไปเลย
นี่ฮะ
นี่
ดูคลิปของ McDonald's KFC ไปแล้วก็หิวใช่ไหมฮะ
ฮะ
วันนี้เรามีคลิปอาหารน่ากินน่ากินนะฮะมีใช่ไหมฮะ
จริงป่ะฮะ
จริงคุณ Piyalak มีคลิปมานำเสนอใช่ไหมวันนี้
ใช่วันนี้นะฮะไปดูกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยตี 10เขานำมาเล่นแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าเราเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับเจ้าแมลงสาบคุณภัทร
มันเป็นยังไง
บางทีเนี่ยมันไปอยู่ในหูได้ด้วยไง
เอ้ยได้เหรอแมงสาบตัวใหญ่นะ
บางทีมันเป็นตัวเล็กไง มันบินเข้าไปในหูไง
ครับ
เหมือนพวกหมัดพวกเห็บ มันเข้าไปได้แล้วคราวนี้เนี่ยมันไปทำรังทีนี้หมอ
เฮ้ยทำรังเลยฮะ
ใช่ทำรังเลยนะฮะหมอที่ทางโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับเมื่อวานนี้เขาได้มาออกรายการตี 10และเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าที่เมืองนอกเนี่ยปรากฏว่ามันมีเจ้าตัวของแมลงสาบ ไปสร้างรังเนี่ยในหู โอ้แต่เห็นภาพผมกินข้าวมา2
โอ้โห
จานผม
แต่ว่าผมดูแล้ว
จะทะลุออกเลยตอนนี้
สมัยก่อนเขาบอกเขามีวิธีแก้ถ้าเกิดแมลงสาบเข้าหูบรงแมลงเข้าหูเนี่ย ให้ใช้หอมแดง หอมแดงเนี่ยหั่นเลยเอาใส่ไปแล้วก็เอามะนาวบีบเอาพริกใส่นี่โอ้โหแซ่บ
ไม่เอาน้ำมันพืชใส่เข้าไปหน่อยล่ะมันจะได้แบบว่าทีเดียวออกมากินได้เลย
โอ้ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่
คนละประเด็นกันนี่เป็นภาพที่แพทย์เขาส่องจากในหูแต่คาดว่ากรณีนี้
ครับ
เป็นภาพที่มาจากเมืองนอกนะฮะแต่ว่าทางแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพคอหูจมูกเขาบอกแล้วว่าเมืองไทยก็มี เหมือนกันที่อยู่ดีแมลงสาบบินเข้าหูแต่ที่สำคัญมันบินได้ยังไงปกติเนี่ยแมลงสาบตัวใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
จะเห็นว่าปีกมันเนี่ยจะกางออกแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะบินเข้าหู มันก็จะเอาปีกเนี่ยซ้อนกันมันก็จะตัวเล็กลงนิดนึง มันไม่ใช่ว่าดูเดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าหูไม่ใช่นะนอนอยู่เดินเข้าหูไม่ใช่
แล้ว อ๋อ มันบินเข้าไปเลยเหรอ
มันพุ่งเลย
พุ่งอ้าวแล้วปีกมันแหลมมากอ่ะ
บินวีบเหยียบเข้าไปเลย ใช่เขาบอกว่าถ้าปีกเนี่ยมันคมมากคมกว่าขาอีกถ้าเกิดว่าแมลงสาบตัวใหญ่หน่อยเนี่ยบินเข้าไปในหูปีกจะบาดข้างหูเลือดซิบเลย
สังเกตป่ะ อ๋อ แต่
เลือดไหลเยอะเลยฮะคุณหมอบอกนี่ คุณ Piyalak ที่ห้องมีแมลงสาบไหม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ไม่มี
กินหมดแล้ว
ใช่อร่อยมากไม่ใช่แล้ว
<laughs>
แต่ว่าแมลงสาบนะครับต้องบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรวิธีการป้องกันทำยังไงครับก็คือใช้น้ำมันนั่นแหละแต่ว่าบางคนไปใช้น้ำมันอย่างอื่นเลย
น้ำมันอะไรฮะ
พวกน้ำมันหมูน้ำมันอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ
ครับ
น้ำมันก๊าซนี่ไม่ได้พอใส่เข้าไปปุ๊บมันไม่ตาย
น้ำมันก๊าซเลยเหรอ ครับ
ใส่น้ำมันก๊าซเข้าไปจุดไฟปุ๊บ
คุณหมอมีนะ
รับรองมันตาย
คุณหมอมีพูดเคสนี้เหมือนกันบอกว่ามีชาวบ้านไปตามชนบท
แต่เราตายด้วย เออ
มาหูนี่ขาวเลยบอกทำอะไรมาเอาน้ำมันก๊าซหยอดแมลงเข้าหูเขากลัวมันไม่ตายไงแต่ปรากฏว่าน้ำมันก๊าซเนี่ยมันกัดหูขาวมาเลย
เออ เออ อ้าวเหรอ
มีคุณหมอบอกว่ามีฮะมีเคสนี้ด้วย
อ๋อแต่ว่าคราวนี้นะครับเขาบอกว่าต้องใช้เป็นน้ำมันพืช มันจะออกมาแล้วไม่ต้องพยายามที่จะใช้
ครับ
cotton bud เข้าไปแหย่เข้าไปแหย่ให้มันออกมานะฮะคือมันจะออกมาเองตามธรรมชาติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวของน้ำมันพืชหยอดเข้าไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วมันเนี่ยจะตายเร็วขึ้นเพราะว่ามันแพ้น้ำมันพืชไงคุณ Napat
นี่ฮะ คุณหมอบอกเหมือนกันบอกว่ามีคนถาม บอกว่าธรรมดาเนี่ยแมลงมันชอบแฝงไฟวุบแวบวุบแวบเอาไฟฉายส่องได้ไหมให้มันออกมาบางทีเห็นว่าอ้าวปลายรูหูมีแสงไฟอยู่ก็ออกมาอย่างนี้คุณหมอว่าได้เหมือนกันแต่พอดีแมลงสาบมันตัวใหญ่มันเข้าไปเนี่ยมันถอยหลังออกไม่ได้
อืม อืม เออ
มันก็ลำบากหน่อยถ้าเกิดแมลงตัวเล็กอาจจะออกมา
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือขี้หู
ครับ
นี่บางคนบอกว่าเอ้ยแคะขี้หูให้หมดเนี่ยแมลงสาบมันจะแบบไอ้นี่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมลงสาบมันเกลียดนะเกลียดขี้หูคือกลิ่นมันเหม็นเนี่ย
กลิ่นมันอย่างเงี้ยเหรอฮะ อ๋อ
บางทีอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้มันหนีออกมาก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างนะฮะที่ต้องบอกว่า เวลาทำอะไรเนี่ยระวังหน่อย
ครับ
สัตว์พวกนี้มันสามารถเข้าไปได้ มีการเฝ้าระวังด้วยเจ้าตัวพวกเห็บหมัดพวกนี้เข้าไปได้เหมือนกัน
มีด้วยเหรอเข้าได้เหรอฮะ
กัดทีเจ็บ ผมเคยโดนเห็บเนี่ยกัด โหเจ็บมาก
อ๋อที่บ้านเลี้ยงสุนัข
เมื่อก่อนนี้ตอนเด็กๆนะฮะแต่ว่ายังไงก็เฝ้าระวังกันหน่อยแล้วกัน
ครับ
นะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น